ผมจะพามาดูครับชุด PLC นะครับที่เราออกแบบมานะครับให้มันตรงตามอุตสาหกรรม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราออกแบบยังไงกันบ้างครับผมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูก่อนนะครับว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นชุดนะครับที่เป็นสายพานนะครับ สายพาน conveyor แล้วก็จะมีชิ้นงานนะครับ เราก็จะมีหลอดไฟนะครับ มีสวิตช์ต่างๆนะครับ มีตัว digital switch นะครับที่เป็นเลขฐานนะครับ มีหน้าจอแสดงผล Segment มีสวิตช์มี Emergency นะครับ จะสังเกตว่าทุกชิ้นนะครับ เราจะเป็นเกรดอุตสาหกรรมหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูตรงนี้ครับ เราก็จะมีแผง terminal เพื่อสำหรับต่อเชื่อมโยงกับตรงนี้นะครับ มีเชื่อมโยงกับสวิตช์เชื่อมโยงกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี Relay นะครับ ที่จะไว้ต่อสำหรับการไปขับตัว conveyor นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงการทำงานให้ดูนะครับ เราเนี่ยมีการเขียนโปรแกรม PLC จากตรงนี้นะฮะ เราเขียนโปรแกรม PLC ซึ่งผมเนี่ยเขียนโปรแกรม PLC ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เป็น PLC เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับของ Mitsubishi นะครับ เราก็จะมีเป็นจะเป็น PLC เป็นกระเป๋าเป็นอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะต่อ terminal ตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ PLC ของเรานะครับต่อออกมานะครับ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นชุดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานตรงนี้นะครับ ก็ตรงไปตาม port ของเขาทีนี้ทดลองดูครับผมเลื่อนโหมดเป็นโหมด เราสามารถเลือก selector เป็นโหมด manual นะครับ คือ manual คือกดแบบ ใช้มือกดมันก็จะไปทางซ้ายนะครับ กดมาทางนี้ก็จะไปทางขวา นี่เป็นการกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์สั่งงานไปที่ตัว PLC แล้วหลังจากนั้นก็จะขับไปที่ Relay Relay ก็จะไปขับ DC motor ซึ่งมันต่อพ่วงกับตัวสายพานตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือโหมด manual เดี๋ยวผมพาไปดูโหมด auto นะครับ เรากด auto ครับ auto นี่คือเราจะกำหนดรอบครับว่าให้ได้กี่รอบครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมกำหนดให้ได้ ห้า รอบนะครับ เราก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันเป็น digital switch นะครับที่เป็นแบบ แปด สี่ สอง หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นพอกดปุ๊บ ห้า ตัว ห้า นี้จะขึ้นมาที่นี่ครับ เราจะกดสตาร์ทครับ พอพอพอถึง ห้า รอบครับ ชิ้นงานจะไปซ้ายไปขวา ห้า รอบ พอถึง ห้า รอบแล้วหยุดนะครับ โอเค เรากดสตาร์ทนะครับ ปึ้ง อ่าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอไปถึงปุ๊บเขาจะเจอ limit limit switch นะครับ ที่เป็นเซนเซอร์ของสวิตช์นะครับ สี่ สามรอบแล้วครับ โทษทีครับ อ่าสี่นะครับ ต่อไปครับรอบที่ ห้า ครับ ปึ้ง พอถึง ห้า ปุ๊บ แล้วเขาก็จะหยุดและ reset ตัวเองเป็นศูนย์นะครับ นี่เป็นการหลักการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมลักษณะของการ ทำงานของ conveyor นะครับ ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับในการสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ซึ่งก็เหมาะกับ ในสถานศึกษานะครับ หรือว่าสถาบันที่ใช้สำหรับทดสอบต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาชุดนี้นะครับไปเรียนรู้นะครับ แล้วก็ไว้ทดสอบได้นะครับ